โอเคครับในคลิปนี้ผมก็จะมารีวิวตัวละครเพนนะครับผมนี่เราจะให้ดูนะครับว่าตัวละครเพนมันเป็นยังไงเผื่อเขาไม่รู้จักกันนะนี่เลยนะครับเพนเป็นตัวลับของอัปเดตนี้เลยนะเป็นไงได้กันหรือยังถ้ายังไม่ได้ก็กดติดตามเดี๋ยวพี่จะแบ่งดวงให้นะไอ้น้องพี่เป็นคนดวงดีไงนะ <laughs> เห็นไหมเห็นอะไรไหมเนี่ยเห็นไหม stat ยังแบบดีเลยเห็นไหมนะ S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  นะครับผมนะระยะเวลาด้วยเพราะว่าตัวนี้มันเป็นตัวค่อนข้างที่จะตีช้านะครับผมเดี๋ยวก็ค่อยไปอธิบายแล้วกันเนาะว่าตัวมันมีความสามารถอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะไป EVO ก่อนนะครับผมโดยการ EVO ก็ต้องเก็บคิวก่อนนะครับ 7,500 นะโอเคไปเราไป EVO กันเลยนะเดี๋ยวคลิปนี้มันจะนานเกินไปนะเด็กๆไม่ชอบนะเด็กๆไม่ชอบใช่ไหมฮะโอเค ลืมบอกไปว่า กูเปลี่ยนชุดละเห็นไหมนี่ <laughs> ไม่มีอะไรหรอก <laughs> โอเคเราไม่ต้องรี stat นะครับผมเพราะว่าผมก็ได้รีไปแล้วก่อนที่จะมาอัดคลิปนี้นะครับผมก็เป็น S S S แล้วก็ A แล้วก็ A นะครับผมก็ EVO ไปเลยนะครับผมนะ ไหนล่ะเพนอยู่ไหนจ้านี่โดยของ EVO ก็เหมือนกันทุกตัวเลยนะครับผมก็ใช้คัมภีร์อย่างละ50แล้วก็ดาวโง่ๆนะครับผมก็มาEVO แล้วมันก็จะบวกอะไรเนี่ย Attack Percent นะครับผมเพิ่มมา35เลยนะครับผมแล้วก็บวกชินะเทนเซนะครับผมใครเคยดูนารูโตะก็น่าจะได้ยินคำนี้ดีนะครับผมชินะเทนเซแล้วก็ระเบิดไปโกโก้คันนะเมืองโคโนฮะหายไปหมดเลยนะแล้วก็บวกอะไรเนี่ย เพนซารี่นะครับผมอ่านไม่ออกช่างแม่งนะกด EVO ไปเลยนี่แน่นะครับผมมันก็จะมีเอฟเฟกต์แบบสีม่วงๆขึ้นมานะก็ถือว่าเท่เลยนะไอ้แซดนะเป็นถึงหัวหน้าเลยนะครับผมไอ้ตัวนี้มันเป็นหัวหน้าอาคาสกินะครับผมแต่ว่ามันก็โดนเขาชักใหญ่อีกรอบนะครับผม มาเราจะมาดูกันนะครับว่าเราจะได้ SSS อีกหรือเปล่านะครับผมขอให้ได้เถอะนะ คือเป็นตัวแรกเลยนะที่มี SS โอเคไม่ได้นะครับผมนะดูแค่นี้ก็รู้แล้วว่ามันถ้าแบบเป็น SSS Triple S เนี่ยมันจะเป็นสีแตกต่างจากอันอื่นนะเห็นไหมระยะเวลาผมมันเป็น SSS มันเลยเป็นสีฟ้านะโอเคแต่ขอให้ได้ SS ก็พอแล้วนะ โอเคแม่งจาก A ลบเป็น A บวกโอเคนะดวงน่าจะหมดแล้วนะ <laughs> ดวงน่าจะหมดกับระยะเวลาไปแล้วนะครับผม cooldown ในการโจมตีนะได้ SS อันนี้ก็ไม่ได้ S อันนี้ก็ไม่ได้ S ช่างมันแล้วกันนะแต่ระยะมันทุเรศจังวัดได้แค่ 7% เองเหรอโอ้ยเราเอาตัวอื่นไปยัดดีไหมโอเคมาเราจะไปรีวิวให้ดูละ กด play ไป มาโดยการรีวิวก็เหมือนเดิมครับผมเอาไปแค่3ตัวพอตัวกันแอร์ตัว เพนที่เราจะรีวิวแล้วก็ตัวตังนะครับผม meta ตลอดกาลนั่นก็คือบูมานะครับผมส่วนตัวแอร์แล้วก็เป็นโคนันเหมือนเดิมนะครับผมนะไหนๆมันก็เป็นอัปเดตนี้แล้วก็เอาตัวที่มันเกี่ยวกับนารูโตะไปแล้วกันนะบูมาไปอ่ะ โอเคมาเดี๋ยวจะตัดไปตอนที่รีวิวเลยนะครับผมไปละฟิวโอเคครับตอนนี้เราก็มาอยู่ในด่านเมจิกทาวอีกแล้วนะครับผมก็จะมารีวิวตัวละครเพนนะครับผมตอนนี้ก็อยู่ที่ wave 10แล้วนะก็ได้เวลาสมควรแล้วนะแต่ก่อนอื่นขอถามคนดูก่อนนะครับว่า คอสเพย์ชุดนี้กับชุดเก่าในเท่กว่ากันนะครับผมถามเป็นงั้นเลยผมก็ใส่ชุดนี้เหมือนเดิมนะครับผมนะจากถือปืนไปถือดาบแล้วผมโคตรเท่เลยนะถึงน่าจะมืดไปหน่อยนะแต่ก็เท่ดี <laughs> โอเคมาเราจะวางเพนกันเลยนะครับผมโดยวางครั้งแรกก็ใช้เงินอยู่ที่ 1,300 นะครับผมกดวางไปเลยนี่แน่แม่โคตรเท่เลยเพนกู ดูดิ เย็ดเคเนสังสาระโคตรเท่ไหนดู skill ซิ เอา skill มันทำอะไรวะ เดี๋ยวดูมันตีดิอ๋อตีเป็น Circle AOE นะครับผมตัวนี้ อ๋อมันจะเสกพิธีวิถีนรกมานะผมนะจำได้อยู่ตัวนี้วิถีนรกในตัวหุ่นยนต์นะมันจะเสกวิถีนรกมาต่อยนะครับผมนะ damage ขั้นแรกก็อยู่ที่ 345 นะครับผมส่วน cooldown ในการโจมตีอยู่ที่ 6.3 นะครับผมแล้วก็ระยะอยู่ที่ 21.4 นะครับผมนะก็เป็นตัวหนึ่งนะที่ผมอวยนะครับผมเพราะว่าผมชอบไปตัวนี้เหมือนกันนะเพราะว่ามันเท่นะครับผมนะโอเคเราจะมาอัปเกรดขั้นต่อไปเลยนะครับผมอัปเกรดขั้นต่อไปก็ใช้เงินอยู่ที่ 1,750 นะครับผม damage กับคูณ 2 ไปเลยจาก 8,000 ไป 16,000 นะครับผมกดอัพไปเลยโบล็อกเขาให้นะครับผมก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนะครับผมก็แบบเหมือนเดิมนะผมแค่เพิ่ม damage นะครับผมแล้วก็ระยะอะไรก็เพิ่มมานิดหน่อยนะครับผมก็โอเคอัปเกรดขั้นต่อไปเลยนะผมก็ใช้เงินอยู่ที่ 2,300 แล้วก็ damage เพิ่มไป เป็นเท่าไหร่อ่ะกดอัพไปก่อนนะdamage เพิ่มมาเป็น 25,000 นะครับผมส่วน cooldown ในการโจมตีเท่าเดิมนะผมส่วนระยะก็เพิ่มมานิดหน่อยนะครับผมเหมือนเดิมเลยนะครับผม <laughs> โอเคมาแล้วก็ตัวมอนก็หลุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ไม่เป็นไรนะผมเรามีโคนันอยู่ครับนี่นะโคนันระวังเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะไม่มีทางหลุดไปได้นะตัวนี้ก็เป็นตัว meta แอร์นะผมแนะนำให้หาเลยนะครับโอเค มาอัปเกรดขั้นต่อไปกันเลยนะผมพูดเยอะแล้วอัปเกรดขั้นต่อไปก็เป็นท่าอะไรเนี่ย King of Hell นะครับผมนะ King of Hell น่าจะตีแอร์หรือเปล่านะตัวนี้ตีแอร์หรือเปล่าวะไม่รู้เหมือนกันนะ damage ก็นั่นแหละใช้เงินอยู่ที่ 3,300 นะผมเดี๋ยวค่อยมาดู damage ดับเบิลอะไรกันนะกดอัพไปเลยนะผมมาดู skill การโจมตีก่อนมา ไหนดูดิ King of Hell ไหนดูดิตียังไงวะ มองไม่เห็นว่าเอ้ยตีดีดิ ตีแอร์เปล่า โอเคไม่ตีแอร์นะครับผมแต่ยังไม่เห็น skill การโจมตีมันเลยว่าตียังไงวะเนี่ย ตีใหม่ดิอ๋อโอเคมันจะเสกไอตัวนี้มานะผมไอตัวที่มันถ้าใครเคยดูนารูโตะน่าจะเคยเห็นนะไอตัวนี้ที่มันแบบว่ามันจะกินศพแล้วมันจะสามารถชุบได้อะวิธีอะไรก็ไม่รู้นะเนี่ยที่มันเสกไอตัวนี้มาแล้วมันจะสามารถชุบชีวิตได้นะผมก็เป็น skill ที่โกงมากเลยนะ skill ในเกมนะเฮ้ยไม่ใช่ skill ในเกมดิ skill ในการ์ตูนนะแต่ในเกมมันก็ดูแบบดูง่ายๆไม่รู้ว่ากี่ฮิตวะเนี่ย ตีฮิตเดียวเหรอไหนดูใหม่ดิโล3ดูนะกี่ฮิต โอเคแค่ฮิตเดียวนะครับผมก็ทำไมมันดูง่ายๆไงไม่รู้ว่าแต่ว่าเขาตีเร็วอยู่นะตีอยู่ที่ 5.4 เลยนะครับผมโอเคมาอัปเกรดขั้นต่อไปกันเลยนะครับผมอัปเกรดขั้นต่อไปใช้เงินอยู่ที่ 3,500 นะครับผมไปอัพไปเลยนะครับผม damage อยู่ที่ 58,000 นะครับผมก็ cooldown ในการโจมตีก็เท่าเดิมนะครับผมส่วนระยะก็นิดหน่อยไม่ระยะมันสั้นอย่างว่าเพนจริงๆมันเป็นตัวที่แบบว่าในการ์ตูนคือมันแบบวงกว้างมากเลยนะไอชินนะเทนเซนะเดี๋ยวก็ค่อยมาดูกันนะครับว่าไอชินนะเทนเซที่เราอีโวมาแล้วมันจะเหมือนในการ์ตูนหรือเปล่านะชินนะเทนเซคือแบบระเบิดโคโนฮะทีเดียวแบบเละเป็นขี้เลยนะครับผมแบบเละเลยอ่ะแบบหายหมดนะแบบกวาดล้างเลยนะ <laughs> เป็น skill ของพระเจ้าไงชาติมาโอเคอัปเกรดขั้นต่อไปนะใช้เงินอยู่ที่ 6,000 นะครับผมกดอัพไปเลยนะครับผมนะกด โอเค skill ก็เหมือนเดิม ใช่ปะไม่มี skill ใหม่ปะโอเคเหมือนเดิมแต่เพิ่มเติมคือ damage แรงขึ้นนะผมเป็นอยู่ที่ <laughs> ลิ้นเป็นไรนะ damage อยู่ที่ 75,000 นะผมส่วน cooldown ในการโจมตี 5.4 นะผมก็ตีเร็วนะผมแล้วก็ระยะอยู่ที่ 28.9 นะก็นั่นแหละตามนั้นนะครับเหมือนเดิมนะครับผมเพิ่มเติมคือ damage นะส่วนระยะก็เพิ่มมานิดหน่อยแล้ว cooldown ในการโจมตีก็อยู่ที่เท่าเดิมนะแต่ว่าอัปเกรดขั้นต่อไปนะผมเป็นอัปเกรดขั้นที่6นะครับผมซึ่งเป็นอัปเกรดที่แบบน่าจะดีนะครับผมเพราะนี่เห็นไหมมันบวก skill อะไรมาเห็นไหมชินนาเทรนเซนะครับผมโอ้โหแล้วแบบ damage แบบก้าวกระโดดมากเลยนะจาก 75,000 ไปถึง 200,000 เลยนะครับท่านผู้ชม เราไม่ได้โดดแค่ damage ด้วยนะแม่ง cooldown มึงจะ cooldown เลยนานขนาดนั้นวะเฮ้ย 13.4 เลยเหรอแล้วระยะเพิ่มมานิดเดียว ชินะเทนเซกูเนี่ยของเก๊ปะเนี่ยกดอัพไปเลยนะครับผมใช้เงินอยู่ที่ 9,000 นะครับโบะเขาให้มาไหนชินะเทนเซ ฮะชินะเทนเซ แค่นี้เหรอ ตีนานยังอ่ะกดจะกระโดดดูดิ ตีดิ โอเคชินะเทนเซโอเคเออเราเข้าใจผิดเว้ย เอ๊ะใช่ไหมวะเออมันก็ท่าเดียวกันนี่หว่าชินะเทนเซที่แบบมันขึ้นไปอย่างเงี้ยขึ้นไปบนโคโนฮะใช่ไหมแล้วก็บอกชินะเทนเซแล้วแบบว่าโคโนฮะพังท่าเดียวกันเหรอเนาะ เออท่าเดียวกันแหละท่าเดียวกันแหละทำไมมันวงน้อยจังวะเนาะแล้วก็ cooldown แบบนานมากเลยนะอันนี้ขนาดผมแบบระยะเอ้ไม่ใช่ cooldown ในการโจมตีของผมเป็น S S S นะเว้ยเฮ้ย triple S นะเว้ยมึง13วิเลยเหรอ แต่ damage ก็ไม่ได้แย่นะผม damage ใช้อยู่ที่200,000เลยนะ damage นะแล้วก็วงมันน้อยแล้วมันตีเป็น circle อ่ะโอเคมาไม่ต้องไปตีมันเยอะนะเป็นตัวอวยนะครับผมนะ <laughs> ยังไงก็ชอบอยู่ดีนะผมขั้นต่อไปเลยนะผมเป็นขั้นอัปเดตขั้นที่7นะครับผมก็ใช้เงินอยู่ที่ 12,500นะผมโอเคมากดอัพไปเลย อัพไปแล้วก็เหมือนเดิมครับผมเพิ่มเติมคือมี damage เพิ่มขึ้นแล้วก็ cooldown ในการโจมตีลดไปประมาณ1วินะครับผมแล้วก็ระยะไม่ต้องไปสนใจหรอกเพิ่มทีละ1ทีละ2นะโอเคมาแล้วก็มาอัปเกรดขั้นต่อไปเลยนะผมอัปเกรดขั้นที่8นะครับผมมันก็ใช้เงินอยู่ที่ 20,000นะแล้วก็มีท่ามาใหม่นะผมซึ่งกูอ่านไม่ออกอีกแล้วนะเดี๋ยวพยายามอ่านให้ฟังนะครับผมอ่านว่าอะไรเนี่ย Pentary D Diversion อะไรนั่นแหละโอเคกดอัพไปเลยนะผม damage ก็จะเป็นเท่านี้นะครับผมตอง3เลยนะผมเป็นท่าใหม่นะผมว้าว เชี่ย โกโก้คันไอ้ที่ไม่โคตรโหดนะ damage ตอง3เลยนะผมเลขสวยนะ333,000นะครับผมแล้วก็ cooldown ในการโจมตีอยู่ที่ 11.6 แล้วก็ระยะง่อยเหมือนเดิมนะผมอยู่ที่ 33.2 นะครับผมนะมันบวกระยะน้อยจังวะ ไหนดูดิ เอาใหม่ดิมันเท่เกินว่ะเฮ้ยมันดูใหม่ดิดูไกลๆดีกว่าเราไปดูไกลๆดีกว่า โอ้โหดูดิ เฮ้ยอย่างกับอุกกาบาต ตูมแรงอยู่นะแรงอยู่นะใช้ได้อยู่นะแต่มันเสียดายมันไม่ full AOE ว่ะมันเป็น circle อ่ะถ้าจะเป็น full AOE นี่แบบสุดยอดเลยนะโอเคมาเราอัปเกรดขั้นต่อโอ้ยมองไม่เห็นมองไม่เห็น โอเคนะมาอัปเกรดขั้นต่อไปเลยนะครับผมอัปเกรดขั้นต่อไปใช้เงินอยู่ที่ 30,000นะครับผมโอ้ใช้เงินเยอะอยู่นะเนี่ย ใช้เงินอยู่ที่ 30,000แล้วก็ damage มันก็จะเพิ่มขึ้นเท่านี้เท่านั้นเท่านั้นนะมีตาก็ดูเองนะครับคนดูขี้เกียจพูดละ <laughs> โอเคอัพตันไปแล้วนะครับผมตอนนี้ก็อัพตันอยู่ที่level max อยู่ที่9นะครับผม level max ของเพนก็ชิวอยู่ที่เลเวล9นะครับผมส่วน damage สูงสุดของมันอยู่ที่450,000นะครับผมแล้วก็ cooldown ในการโจมตีก็เยอะมากเลยนะครับผม 11.6 นะครับผมแล้วก็ระยะอยู่ที่ 35.4 นะซึ่ง cooldown ในการโจมตีมันผมว่ามันเยอะไปอ่ะมันเยอะมากเลยอ่ะดูดิ ตั้ง 11.6 อ่ะขนาดแบบ ไอเนี่ยไอเขาเรียกอะไร stat ผมเป็น S S S นะครับผมแบบเป็น S ที่เป็น S อ่ะ3ตัวมันยังตั้ง 11 นะครับผมถ้าให้ดีผมคิดว่าน่าจะเป็น ถ้ามันตีเดี๋ยวดูก่อนมันตีกี่ฮิตนะครับ มันตีกี่ฮิตวะ ไอ้ดูซิเพนตีกี่ฮิตจ้า มันดูได้ไหมเนี่ยเอาตัวหลังแล้วกันเนาะ อ๋อดูตัวนี้ได้ 4ฮิตนะครับผมใช่ปะ4ฮิตปะเดี๋ยวดูใหม่เดี๋ยวดูใหม่ดูตัวนี้นะครับดูตัวนี้เกาะ4นะดูตัวนี้ถ้าเกิด4ฮิตคือเกาะมันจะหายหมดนะครับ อ่ะแล้วไม่ไปตีตัวหลังไอ้บ้าเอ้ยโอ้โหแล้วมึงไม่ตีตัวหน้าเออกูไปปรับร้านนี่ใหม่บ้าโอเคมาตีใหม่ ตีเร็วเร็วเร็วดิเร็วดิคนดูรออยู่กูก็รออยู่เนี่ย4ฮิตเป้า โอเค4ฮิตนะครับผมก็ไม่ได้แย่นะครับผมแต่มันตีช้ามากเลยนะก็4ฮิตนะโอเคเอามันมีอะไรวะมันมีอะไรขึ้นบนหัวปะเนี่ย อ๋ออันนี้มันสัญลักษณ์ผักไม่ใช่หรอเฮ้ยเพมันผลักได้ด้วยหรอเดี๋ยวดูก่อนดิเฮ้ยมันผลักได้หรอ อ้าวตายซะก่อนโอเคครับมันผลักได้นะครับผมไอตัวนี้นะสังเกตไหมมันผลักได้นะครับผมโอ้ยถือว่าดีนะครับ มันก็แลกกับมากับการตีช้านะผมตีช้าเนี่ยมันผลักได้นี่ก็สุดยอดไปเลยนะเนี่ยมันผลักหมดปะ อ๋อผลักทั้งหมดที่ว่าอยู่ในวง circle เลยนะครับผมถ้าจะให้ดีกว่านี้มันต้องตีเป็น full AOE เว้ยมันถึงจะดีกว่านี้เว้ย <laughs> อันนี้มันตีเป็น circle อ่ะโอ้แม่งเสียดายว่า นะ โอเค trait ตัวนี้ผมคิดว่า trait ที่เหมาะสมกับผมคิดว่าน่าจะมีแค่3อันนะสำหรับผมเลย1คือ unique เพราะว่ามันตีฮิตเดียวไอ้พวกตีฮิตเดียวนี่เอา unique ไปเลยนะครับผม1เลย2คือเป็น God Speed นะครับผมถ้า God Speed มามันจะลบไปอีก 20% 20% ของ 11.6 ก็ถ้าเกิดคิดคร่าวๆก็เท่าไหร่อ่ะ1.616 ประมาณ 3.2 อ่ะประมาณ 3.2 หรือเปล่านะก็ไม่รู้เหมือนกันนะประมาณนี้แหละ 3.2 มันก็จะลดไปเหลือประมาณ8กว่าวิ8ถึง9วินะครับผมถ้าได้ God Speed นะครับผมหรือไม่ก็เป็น sniper ก็ได้นะเพราะว่าตัวมันก็วงมันเล็กนะครับผมตัวเนี้ยเพนเห็นไหมวงมันแค่ 35.4 M มันก็ไม่ได้เล็กขนาดนั้นหรอกแต่ว่ามันแบบมันอยู่กลางๆอ่ะมันยังไม่สุดอ่ะเราต้องเอา sniper มานะผมว่าเอาแบบว่า40กว่าเลยอย่างเงี้ยมันถึงจะดีนะผมเพราะว่าตัวมันสามารถผลักได้แล้วก็ตีแค่ฮิตเดียวนะครับผมโอเคมา รายละเอียดของมันก็มีแค่นี้แหละครับแล้วก็มาดูกันนะครับว่ามันวางได้กี่ตัวนะครับผมเนี่ยวางไปเลย วางไป3ตัว3ตัว4ตัวโอเควางได้3ตัวนะผมเงินในการอัพเดี๋ยวดูก่อนว่ามันใช้เงินในการอัพเท่าไหร่เงินในการอัพใช้เงินอยู่ที่ 22,412 ถ้าคูณ4ไปเท่าไหร่ก็ตีไปเลขกลมๆอ่ะประมาณเกือบแสนนะผมเอาเป็นเลขกลมๆเลยแสนหนึ่งอ่ะแสนหนึ่งสามารถได้ damage มาอยู่ที่ 450,000นะครับผมแล้วก็ระยะประมาณนี้เลยอ่ะดูตามนี้เลยนะ โอเคไหนลองอัพดิแสนหนึ่งจาก170,000นะผมเหลือเท่าไหร่170,000เหลือ 90,000นะผมก็ประมาณ 80,000นะเอา 80,000ก็ได้ <laughs> 80,000ก็ได้โอเคมันก็จะผลักรัวๆเลยนะผมตัวนี้นะถ้าเกิดเป็น UD มันก็จะผลักไม่รัวอีกดิแต่ว่ามันก็แลกกับมากระ damage มันก็แรงอ่ะถ้าเป็น unique ก็ตามนั้นแหละครับ trait ที่เหมาะสมคือ unique God Speed แล้วก็ sniper โอเคคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้แหละเพราะว่าไม่มีอะไรจะรีวิวแล้วนะ <laughs> เอ้ยเดี๋ยวลืมดู อ๋อท่าแสงนะผมตีกายภาพท่าแสงนะครับผมโอเคก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ถ้าส่วนใครที่ยังไม่ได้เพนก็รีบไปหานะครับเดี๋ยวอีเวนต์มันจะหมดก่อนถ้าเกิดอยากแบบดวงดีดวงดีๆแบบผมนะครับผมเล่นไปแค่วันเดียวก็ได้เพนแล้วนะครับผมก็ให้กดติดตามนะครับผมกดติดตามแล้วผมจะแบ่งดวงให้อย่างที่ผมเคยบอกไปนะโอเคบ๊ายบาย